ตื่นเต้นมาก ๆ ช่วงนี้นะคะ โรงเรียนที่ 3 ค่ะ ที่จะเข้ามาลุ้นกับเราในตอนนี้นะคะ ที่จับฉลากได้นั่นคือโรงเรียนวัดป่าไผ่จากจังหวัดสระบุรีกับบทเพลงกระแสเข้ามาสิค่ะ
มา
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณหมอนั่งมองฉันก็ขอตีไกลเข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนะถ้าจะให้หวานค่อยๆทบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ มาดก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิให้คุณมือแปลขุกมะพร้าวนี่บีบกระทิเมื่อไร จะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าคอยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ดูตั้งนาน
ค่ะ
สวัสดีสวัสดี
คิวปิดนี่เอง
ก่อนอื่นพอโชว์เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไม้กวาดไปช่วยกันกวาดด้วยนะคะ
นะคะ <laughs> ได้ค่ะน้องบอกได้ค่ะ
ได้ค่ะมานักร้องนำค่ะสวัสดี
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์
แนะนำตัวเองเลยค่ะ เปลี่ยนไมค์ก่อนนะคะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวันวิสาสายบุญมา อยู่ชั้นป .6 ชื่อเล่นชื่ออ้วนค่ะ
อ้วนอายุเท่าไหร่คะ
ไม่เห็นต้องบอกเลยว่าอ้วน
12 ปีค่ะ
ไม่บอกใครก็แล้วว่าอ้วน
อ่ะความรู้สึกที่มารายการชิงช้าสวรรค์ในช่วงประถมคอนเทสต์ในวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องอ้วน
ค่ะก็ตื่นเต้นกันอยู่บ้างค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของโรงเรียนเราด้วยค่ะ แต่ว่าพวกเราก็มีความมั่นใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาฝึกกันนานไหมคะ
ที่ ก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆค่ะ
เอาล่ะคุณฝนค่ะ
กระแซะเข้ามาซินะคะสำหรับน้องอ้วนนะคะพี่ฝนว่าหนูมีพื้นฐานของการร้องเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วนะคะแต่ต้องฝึกฝนเพิ่มเติมก็คือในช่วงที่เสียงสูงที่มันจะต้องขึ้นไป ของหนูยังไม่ถึงมันเหมือนมันจะเพี้ยนต่ำลงมาหน่อยนะคะเชื่องนางแมวง่วงนอนหนูก็จะมันจะแบบว่า
แฟลตเขาเรียกแฟลต
ง่วงนอนมันจะแฟลตค่ะมันจะแฟลตลงมาก็คือว่าเอาง่ายๆก็คือหนูยังสูงไปไม่ถึงนะคะอันนี้ฝากไปฝึกฝนนะคะ
มันแฟลตหน่อยเสียงแฟลตนิดนึง เป็นความรู้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ฝน
เชิญเลยครับครูเบิร์ต
ก็ในเรื่องของคอนเซปต์เนี่ยเข้าใจว่าเอาเรื่องของนางฟ้าอะไรมาใช้ก็โอเคพอเข้าใจเรื่องราวนะครับ แต่เรื่องทักษะการเต้นอาจจะยังไปไม่ถึงเหมือนกันเหมือนเสียงร้อง นำเสนอเรื่องท่าเต้นหุ่นยนต์ก็ยังหุ่นยนต์ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ สมมุติถ้าจะทำอันเนี้ยเราต้องมองว่าเด็กเต้นได้แค่ไหน อาจจะเปลี่ยนเป็นท่า pose นิ่งๆ แล้วสลับท่าก็ยังจะดีกว่า เพราะไม่งั้นแล้วมันจะดูกลายเป็นเหมือนกับว่า น้องใช้ทักษะไม่สมวัยคือใช้ทักษะที่ต่ำกว่าวัยที่ควรจะทำได้ บริหารจัดการนักแสดงไม่ดี คือถ้าผมมีนักเต้นจำนวนเยอะขนาดเนี้ยโอ้ยผมใช้มันไปเลยเนี่ย ไปเสียเวลายืนเข้าแถวนางฟ้าอยู่สองฝั่งอยู่ต้องนานนะครับ แล้วก็มามองไปพอมายืนร้องกับนักร้องแล้วเนี่ยทำให้จุดเด่นของนักร้องหายไป เนื่องจากมันเป็นเพลงเร็วอยู่แล้ว เราทำทุกอย่างเร็ววุ่นวายหมดเนี่ย คนดูก็เลยลานตาไปหมดเลยไม่รู้
ไม่รู้ว่าโฟกัสอยู่ตรงไหน
ใช่ครับโฟกัสหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ผู้ชมครับน่าตื่นเต้นจริงๆว่า2บัลลังก์นะครับบัลลังก์ที่1กับบัลลังก์ที่2นั้นโรงเรียนที่3นั้นจะแย่งบัลลังก์ไหนไป นะครับโรงเรียนเทศบาลวัดหัวข่วงจังหวัดแพร่นะครับนัดพบหน้าอำเภอนะครับคะแนนตอนนี้เขาอยู่บัลลังก์ที่2นะครับ 7.25 โรงเรียนวัดป่าไผ่จากจังหวัดสระบุรี ต้องทำได้มากกว่า 7.25 นะครับถึงจะมีโอกาสไปนั่งบัลลังก์ที่2ถ้าได้น้อยกว่าก็ไม่มีโอกาสขยับเขยื้อนไปไหนเลยนั้นตกรอบแน่นอนและโรงเรียนวัดป่าไผ่ จังหวัดสระบุรี ทำคะแนนไปได้ 7.0ครับ โรงเรียนวัดป่าไผ่นะครับจากจังหวัดสระบุรีไม่ได้ขึ้นบัลลังก์ตกรอบแน่นอนแสดงความเสียใจกับน้องๆด้วยนะครับ
ได้มา เวทีนี้ก็ ถือว่าเป็นเกียรติของโรงเรียนเราอย่างสูงแล้วค่ะ
เนาะได้มาแสดงความสามารถ
โอ้โห พูดดีพูดดีพูดดี
อือหือ
เพื่อนๆก็ไม่เป็นไรค่ะ
เหนื่อย
เพราะว่า ตอนซ้อมก็มีเขาเจ็บขาค่ะ เขาก็ยังสู้อะค่ะ
อืม
สงสารนะคะ
อืมค่ะ เอาละอะ
มีโอกาสกลับมาอีกนะคะ
แต่ไม่เป็นไรนะคะ โรงเรียนวัดป่าไผ่จากจังหวัดสระบุรีค่ะ จะได้รับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้ จักรยาน LA และจานดำไดนาแซดนะคะ มูลค่า 10,000 บาทค่ะ
ครับรับไปเลยขอบคุณมากขอบคุณน้องทั้งหมดขอบคุณค
วันนี้ขอบคุณน้องๆค่ะ
ค่ะพักผ่อนด้านล่างค่ะ
รับ เชิญเลยครับ
ค่ะ เชิญน้องๆค่ะ ไม่เป็นไรนะลูก
และโรงเรียนแรกที่ต้องกลับบ้านไปก่อนก็คือ โรงเรียนวัดป่าไผ่จังหวัดสระบุรี
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ขอให้พวกเราอย่าท้อสู้ต่อไปแล้วกันค่ะไม่ต้องร้องไห้รอใน เรายังมากันได้
ยังไงก็ขอน้องๆอย่าท้อกลับไปฝึกฝนและกลับมาสู้ใหม่ พี่ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการทั้งสองท่านค่ะ คุณฝนธนสุนทรและก็ครูเบิร์ตด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
วันนี้ค่ะจุ๋ยมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญทุกท่านร่วมส่งน้ำแห่งความสุขกับเทศกาลเล่นน้ำหรรษาผ้าขาวม้าไทย ในงานสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าครองโลกค่ะ
สัมผัสประเพณีสงกรานต์ไทยแท้ๆนะคะ และมนต์เสน่ห์ลายผ้าขาวม้าไทยจากทั่วประเทศนะคะ อีกทั้งยังสนุกกับสุดยอดโชว์มากมายจากบริษัท Workpoint ค่ะ พร้อมระเบิดความสดชื่นกับคอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินสุดฮอตค่ะ
อาทิเช่นนะครับวง3บาท50วงทีโบนะครับรูม39คุณบุรินทร์ลิปตาและโมเดิร์นด็อกมันกับ3ช่าปาร์ตี้โดยเจ้าพ่อแรปเปอร์ของเมืองไทยนะครับโจอีบอยในจังหวะไทยลิทึม
ค่ะและเข้างานฟรีนะคะง่ายๆค่ะแค่มีลายผ้าขาวม้านะคะในวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาที่สยามสแควร์ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะชิงช้าประถมคอนเทสต์เราสนุกสนานนะคะมันขนาดนี้กับ 3 โรงเรียนแรกช่วงของมัธยมเหรอคะพี่ส้มโอ้โห
ค่ะละ ค่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องพูดเลยใช่ไหมคะ
ชิงช้าสวรรค์ contest ในช่วงมัธยมโอ้โห
ความสนุกสนานของเรานะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ติดตามชมกันต่อในชิงช้าสวรรค์ช่วงหน้าค่ะ
ครับ